สวัสดีครับนี่ร้านกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรถ Ford Ranger ปีประมาณ สองพันสิบเจ็ด ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ขั้นตอนการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับเลือกเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัตินะครับ ครับหลังจากทำดอกกุญแจนะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ กุญแจดอกนี้นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ immo นะครับ รีโมทยังกดใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เสียบกุญแจนะครับ อ่า ปิด on หน้าปัดนะครับ เวลาบิดกุญแจสตาร์ทนะครับ จะเงียบนะครับ จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ เนื่องจากติดระบบ immo นะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยทดสอบกดรีโมทก่อนนะครับ ล็อก เปิดนะครับ รีโมทเป็นทรงแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ระบบเดิมแท้ศูนย์นะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ แล้วก็ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจบิด on ครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ คันนี้ผมได้ทำการรีเซ็ตรหัสกุญแจใหม่นะครับ กุญแจเก่าที่หายจะนำกลับมาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดใช้รถ Ford Ranger ทำกุญแจหายนะครับ มีบริการทำถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการครับ